เราจะมาเริ่มกันที่ข่าวนี้กันก่อนนะคะซึ่งวันนี้ก็เป็นภาพข่าวลงเอาไว้ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยละค่ะนั่นก็คือข่าวคราวนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและเชิญพวงมาลาหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปวางหน้าหีบศพนายกรสิทธิ์ลาวพันธ์อายุ 19 ปีหรือว่าพอสเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยสมเด็จเจ้าพระยาที่เสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุเพลิงไหม้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่วัดทุ่งครุศาลา 5 ซอยประชาอุทิศ 48 ถนนทุ่งครุแขวงและเขตทุ่งครุกรุงเทพพร้อมกับทรงรับศพค่ะไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วย ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทุกรายตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และสำหรับประชาชนค่ะผู้ที่ได้รับผลกระทบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารเลี้ยงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตามจุดต่างๆและยังพระราชทานถุงยางชีพและสิ่งของใช้ที่เป็นสิ่งของใช้จำเป็นขั้นพื้นฐานและยังพระราชทานรถตรวจโรคติดเชื้อชีวนิรภัยเพื่อตรวจหาโรคติดเชื้อโควิด -19 เชิงรุกแก่ผู้ประสบเหตุทุกรายอีกด้วยค่ะ